เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Changes Life นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ฟังก้าวสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความหวัง ก้าวผ่านความท้อใจ สู่ชีวิตใหม่ พร้อมกับความสุขและความสำเร็จค่ะ ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมิยุรา อยู่กับคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ และวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ประตูแห่งความหวังค่ะ หลายครั้งในชีวิต เราอาจจะรู้สึกเหมือนประตูหลายบานค่อยๆปิดลง ประตูของงาน ประตูของสุขภาพ ประตูของความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งประตูของหัวใจตัวเราเองค่ะ แต่คุณผู้ฟังคะ สำหรับผู้ที่เป็นคริสตชนมีความเชื่อว่า พระเจ้าไม่เคยปล่อยให้เรายืนอยู่หน้าประตูที่ปิดสนิทโดยลำพังค่ะ พระองค์ยังมีประตูอีกบานที่ทรงเตรียมไว้เสมอค่ะประตูที่เต็มไปด้วยความหวัง เสริมกำลังและการเริ่มต้นใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะกำลังยืนอยู่หน้าประตูที่ปิดลง หรือยังมองไม่เห็นทางออก ขอให้จำไว้นะคะว่า ประตูของพระเจ้าไม่ได้ปิดเพราะพระองค์ทรงทอดทิ้งเรา แต่ประตูนั้นปิดเพราะพระองค์กำลังนำเราให้ก้าวสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ พระองค์ทรงรู้เวลาที่เหมาะสม รู้เส้นทางที่ดีที่สุดและรู้ว่าหัวใจของเราต้องการอะไร ขอเพียงเรายอมมอบความกังวลและความกลัวไว้ในพระองค์ แล้วเราจะได้เห็นประตูแห่งความหวัง เปิดออกต่อหน้าเราในเวลาที่เหมาะสมค่ะ เราจะมาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันในช่วงหน้านะคะ ซึ่งเป็นประเด็นบนพื้นฐานของความเชื่อของคริสตชน สำหรับคุณผู้ฟังที่ไม่ได้เป็นคริสตชนหรือไม่ได้เชื่อในพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์นะคะ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะรับฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ เชื่อว่าประเด็นเรื่องราวต่างๆที่หยิบยกมานั้น จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ฟังที่จะนำไปปรับนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วงนี้ไปฟังเพลงที่ทีมงานเตรียมไว้ให้คุณผู้ฟังกันก่อนค่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประ ตูเปิดออกดูว่าใครมาก็อยู่สบายแล้วนี่นาแล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูอ๋อเป็นเธออยู่สบายไหมละเออจึงเปิดรับเธอเข้าประตูหัวใจเปิดเอาไว้ถ้าใจของเธอมั่นคง จะตกลงถ้าเธอไม่มีเปลี่ยนใจ จะรับไว้ สู่ประตูใจ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูเขาเป็นใคร แต่ใยเขาเขาทำไมเอาเธอจากไปสู่ประตูวิวาห์ ล็อกล็อกล็อกปิดประตูไม่อยากดู ดูหน้าใคร ไม่อยากเห็นคนไร้หัวใจ จึงต้องปิดไฟใส่กลอนประตู เปิดเอาไว้ถ้าใจของเธอมั่นคง จะตกลงถ้าเธอไม่มีเปลี่ยนใจ จะรับไว้ สู่ประตูใจ ล็อกล็อกล็อกปิดประตูไม่อยากดูดูหน้าใคร ไม่อยากเห็นคนไร้หัวใจ จึงต้องปิดไฟใส่กลอนประตู
คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Change Life กันอยู่นะคะ รายการที่สร้างพลังความหวังในการดำเนินชีวิตให้กับคุณผู้ฟังค่ะ รายการความหวังเปลี่ยนชีวิตไม่เพียงแต่จะพาทุกท่านไปค้นหาความหวังในชีวิต แต่จะนำท่านให้ดำเนินชีวิตด้วยความหวัง เพื่อความหวังนั้นจะเป็นจริงขึ้นมาในชีวิตของเราทุกคนค่ะ ซึ่งนั่นหมายถึงเรายังมีโอกาสที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่การเรียนรู้ที่จะรักตัวของเราเองมากขึ้นค่ะ ทุกวันใหม่คือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้น และความหวังจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราไม่หยุดนิ่งค่ะ คุณผู้ฟังคะ ให้เรากลับมาที่ประเด็นเรื่องราวในวันนี้นะคะ ประตูแห่งความหวัง คุณผู้ฟังรู้สึกไหมคะว่า บางครั้งชีวิตของเราก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนเดินอยู่ในทางตัน ประตูถูกปิดลงทีละบานทีละบาน เสียงแห่งความหวังก็ถูกลดลงทีละน้อยทีละน้อยค่ะ งานที่คาดหวังไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจ ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะในครอบครัว คนรัก เพื่อนฝูง ก็มีรอยร้าว สุขภาพก็มีปัญหา หรือแม้แต่ใจของตัวเราเองนั้นก็เหนื่อย จนไม่อยากที่จะเดินต่อแล้วค่ะ หากวันนี้นะคะ คุณอยู่ในห้วงของอารมณ์ ช่วงเวลาดังกล่าว ขอให้อดทนและรอคอยค่ะ ขอให้คุณเชื่อว่า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นค่ะ รอคอยด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปด้วยความหวังนะคะ คุณผู้ฟังคะ คนเราทุกคนล้วนต่างมีความหวังกันทั้งนั้นนะคะ แต่ความหวังความปรารถนาของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปค่ะ และแน่นอนค่ะ ต่างคนก็ต่างมุ่งมั่น ดำเนินชีวิตเพื่อให้ความหวังนั้นเป็นความจริงให้ได้ค่ะ บ้างก็สมหวัง บ้างก็ผิดหวัง ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตค่ะ เมื่อผิดหวังก็ต้องเข้าใจและยอมรับมันให้ได้ พร้อมกับเริ่มต้นใหม่ คุณผู้ฟังคะ เมื่อเรามีความหวัง แน่นอนค่ะ เรามีความต้องการ หรืออยากที่จะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ เราฝากความหวังไว้กับใคร หรือไว้กับอะไร ที่ทำให้เราสมหวังค่ะ คนจำนวนมากมายบอกว่า ความหวังอยู่ที่ตัวเอง ไม่ต้องการที่จะพึ่งพาใคร หรือพึ่งพาอะไร ทำตัวเองให้ดีที่สุด ก็จะไม่ผิดหวัง แม้ผิดหวังก็ไม่ต้องโทษใคร เพียงแต่โทษตัวเองเท่านั้น แต่บางคนนะคะ อาจจะฝากความหวังต้องพึ่งพาลูกหลานค่ะ ชีวิตจึงจะสมหวัง ช่วงนี้ให้เราไปฟังเสียงของคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่คริสตชน ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า พระเยซูคริสต์กันค่ะ ทางรายการต้องขอขอบพระคุณจ่าสิบตำรวจ วรพัฒน์เทพกันอีกครั้งนะคะ ที่ให้เกียรติและสละเวลาในการให้คำสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการความหวังเปลี่ยนชีวิตค่ะ ไปฟังกันค่ะว่าจ่าสิบตำรวจวรพัฒน์เทพการนั้นฝากความหวังไว้กับอะไร หรือไว้กับใครในช่วงเสียงแห่งความหวังค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความหวัง
สวัสดีครับผมจ่าสิบตำรวจวรพัฒน์เทพกันนะครับดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่สืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสันทรายนะครับว่าถามผมว่าฝากความหวังไว้กับอะไรนะครับผมก็ต้องตอบว่า ฝากความหวังไว้กับเพื่อนร่วมงานนะครับและก็ฝากความหวังไว้กับผู้ที่คอยสนับสนุนและช่วยเหลือ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าการทำงานสืบสวนนั้น ต้องทำงานเป็นทีมและจะต้องใช้ความรักความสามัคคีและรวมใจเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันนะครับในการออกปฏิบัติหน้าที่เพราะมีความเสี่ยงสูงในการปฏิบัติหน้าที่ในการวอซีแต่ละครั้งนะครับซึ่ง การจะจับกุมคนร้ายหรือว่าจับกุมผู้กระทำความผิดในแต่ละครั้ง ก็มีพยานอันตรายรอบข้างมากมายนะครับแล้วก็ฝากความหวังว่าครอบครัว นะครับจะเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละครั้งซึ่งใช้เวลาในการ ทำงาน อาจจะมากกว่าสายปฏิบัติอื่นๆนะครับและเป็นการติดตามในระยะเวลาที่ต่อเนื่อง เพราะว่าหากล่าช้าไปอาจจะการไม่ต่อเนื่องและอาจจะจะดำเนินการจับกุมคนร้ายไม่ได้นะครับก็อยากเห็นสังคมที่อาชญากรรมทั่วไปและอาชญากรรมอื่นๆ ทั้งภายในและภายนอกนะครับลดลงปัญหาหลักก็คือยาเสพติดนะครับอยากให้ ลดมากที่สุดนะครับก็ไม่อยากให้มีผู้เสพหรือผู้ที่คิดจำหน่ายให้เลิกนะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาสังคมอื่นๆตามมาปัญหาครอบครัวปัญหา อื่นๆที่เกิดจากยาเสพติดนะครับปัจจุบันนะครับก็ตั้งความหวังว่าก็อยากเห็นมาตรการในการจริงจังเกี่ยวกับผู้ป่วยเสพยาเสพติดซ้ำซากนะครับก็อยากจะให้กำลังใจของครอบครัวนะครับมันบำบัดครั้งแรกมันอาจจะยากในส่วนที่ว่าไม่ยอมรับว่าลูกหลานนะครับลูกหลานเป็นผู้ผู้เสพหรือผู้ใช้ยาเสพติด ในการเข้ามาสู่กระบวนการบำบัดนะครับบางบางสังคมอาจจะมองว่าลูกติดสารเสพติดอาจจะมองเป็นภาพลบในในมองในแง่ร้ายอาจจะเป็น แต่เราต้องเปิดใจนะครับว่า หากเราไม่บำบัด เขาก็จะเป็นผู้ป่วยซ้ำซากเป็นผู้ป่วย เสพ ถึงแม้วันนี้เขาอาจจะเลิกได้ แต่ถ้ามีการข้องเกี่ยวหรือว่า ไม่หนักแน่นในจิตใจที่ดี ก็จะอาจจะวกกลับมาเสพเพราะว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าสังคมว่าหากมีพรุ่งนี้เราก็ยังมีความหวังที่จะสู้ต่อไปครับ
เมื่อครั้งหนึ่งในชีวิตฉันต้องเดินทางออกไป หนทางยาวไกล ให้ฝันนำทางกาย อาจมีบางทีที่ลาลืมตาไม่เห็นจุดหมายฝันยังอีกไกล ให้รักนำทางใจ โชคชะตาผลักฉันให้ล้มลงแต่การเดินทางสอนฉันให้อดทนใครบางคนกระซิบเบาๆผ่านลม อยากจะกลับไปซบอิงไหลใครสักคน หลีกไปจากชีวิตวกวนคนที่ลวงหลอก เดินมาไกลจนใจ มันท้อ แค่เพียงรู้ว่ามีใครรอฉันพร้อมไป ต่อ โอ้ แม้ไกลเท่าไร อาจเป็นเพราะยังไม่รู้อนาคตเป็นอย่างไร จะสวยงามเพียงใด หรือมืดมนแค่ไหน ยิ่งทำให้ใจฉันกลัวไม่กล้าก้าวเดินต่อไป เมื่อฉันหวั่นไหวในใจความหวังยังหล่อเลี้ยงวิญญาณโอ้โชคชะตาผลักฉันให้ล้มลงแต่การเวลาสอนฉันให้อดทน ใครบางคนกระซิบเบาๆผ่านลม
อยากจะกลับไปซบอิงไหลใครสักคน หลีกไปจากชีวิตวกวนคนที่ลวงหลอก เดินมาไกลจนใจ มันท้อ แค่เพียงรู้ว่ามีใครรอฉันพร้อมไปต่อ โอ้ แม้ไกลเท่าไร
คุณผู้ฟังได้ฟังการแบ่งปันของจ่าสิบตำรวจวรพัฒน์เทพกันในช่วงเสียงแห่งความหวังกันไปแล้วนะคะ สร้างแรงบันดาลใจมากๆเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในประเด็นที่ท่านได้กล่าวว่าท่านมีความหวังที่อยากจะเห็นสังคมไทยดีขึ้น มีมาตรการที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นในการบำบัดรักษาเยียวยาผู้ป่วยที่เสพยาเสพติดซ้ำซากให้หายขาดค่ะ ไม่กลับมายุ่งพัวพันกับยาเสพติดอีกทั้งที่เป็นผู้เสพหรือผู้ขายค่ะ ช่วงนี้นะคะอาจารย์มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากค่ะคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวบนพื้นฐานของความเชื่อของคริสตชนค่ะผู้ที่เชื่อในพระเจ้า มีชายคนหนึ่งนะคะทำงานหนักเพื่อครอบครัวมาตลอดหลายปี วันหนึ่ง บริษัทปิดกิจการกระทันหันค่ะ เขาเสียงาน ไม่มีรายได้ และรู้สึกหมดคุณค่าในชีวิต เขาขอพระเจ้าทุกคืน แต่ไม่เห็นคำตอบใด ประตูบานนั้นปิดลงค่ะ หลายเดือนผ่านไป เขาเริ่มรับงานช่างเล็กๆตามบ้าน วันหนึ่ง เขาได้รับการติดต่อจากคริสตจักรหรือจากโบสถ์เล็กๆนะคะ ให้ช่วยซ่อมบำรุงค่ะ เมื่อไปถึง เขาได้พบกับสมาชิกคนหนึ่งที่มอบกำลังใจให้ พร้อมอธิษฐานเผื่อเขา วันนั้นความหวังเล็กๆ กลับเข้ามาในหัวใจของเขาค่ะ และไม่นานเขาถูกเชิญไปรับงานใหญ่ในองค์กรแห่งหนึ่งค่ะ ตำแหน่งที่มั่นคงกว่าเดิม รายได้ก็ดีกว่าเดิม และเขาบอกว่า พระเจ้าทรงเปิดประตูที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีให้ด้วยซ้ำ เขาเชื่อว่าถ้าประตูเก่าที่ปิดวันนั้นไม่เกิดขึ้น เขาคงไม่พบกับการทำงานในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ บางครั้งการปิดประตูหนึ่งก็คือวิธีการที่พระเจ้าทรงปกป้องเราค่ะ และประตูแห่งความหวังก็รออยู่ แค่อีกมุมของทางเดินเท่านั้นนะคะ พระคริสตธรรมคัมภีร์ในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อที่ สิบเจ็ด หนุนใจเราว่า เมื่อคนชอบธรรมร้องทูล พระยาเวห์ทรงสดับ และทรงช่วยกู้เขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น พระองค์ไม่ได้เพียงแค่ฟัง แต่ทรงตอบค่ะคุณผู้ฟัง พระองค์ไม่ได้เพียงแค่มอง แต่ทรงร่วมเดินทางไปกับเราค่ะ เมื่อเราพูดถึงคำว่า ประตูแห่งความหวัง หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันหมายความว่าอย่างไร คำนี้มาจากพระคัมภีร์ในโฮเชยา บทที่สองข้อที่สิบห้าค่ะคุณผู้ฟัง ที่พระเจ้าตรัสว่า เราจะทำให้หุบเขาอาโคเป็นประตูแห่งความหวัง คำว่าหุบเขาอาโค แปลว่าที่แห่งความลำบาก ปัญหา และความทุกข์ใจค่ะ เป็นเสมือนช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นเดินมาถึงทางตัน ไม่มีคำตอบ ไม่มีความหวัง และไม่รู้ว่าจะไปต่ออย่างไรค่ะ แต่พระเจ้าไม่หยุดอยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ฟัง พระองค์ตรัสว่าแม้ที่ตรงนั้นจะเป็นหุบเขาแห่งความทุกข์ แต่พระองค์จะเปลี่ยนให้กลายเป็นประตูแห่งความหวัง ซึ่งก็หมายถึงทางใหม่ที่พระองค์เปิดขึ้น การเริ่มต้นใหม่ การช่วยกู้ และความหวังที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะ ดังนั้นนะคะ ประตูแห่งความหวังจึงเป็นมากกว่าแค่คำปลอบใจ แต่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าค่ะ ว่าไม่มีสถานการณ์ใดมืดจนพระองค์จะทำสิ่งใหม่ไม่ได้ ไม่มีปัญหาใดใหญ่จนพระองค์จัดการไม่ได้ และไม่มีหัวใจใดสิ้นหวังเกินกว่าพระองค์จะฟื้นฟูได้ค่ะ
อาจจะมีบางครั้งที เราเจอวันร้ายๆในเวลาที่ใจจงหมดสิ้นหวัง เดินคนเดียวบนหนทาง ที่ดูช่างยาวไกล แล้วจะมีผู้ใดจะมาช่วยเรา พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแรง ให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทาง จะอธิษฐาน ให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่าง ฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ ผู้เดียว อาจจะมีบางครั้งที่เราเจอวันร้ายๆในเวลาที่ใจต้องหมดสิ้นหวัง เดินคนเดียวบนหนทาง ที่ดูช่างยาวไกล แล้วจะมีผู้ใด จะมาช่วยเรา พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแรง ให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์
คุณผู้ฟังคะ แล้วคำว่าประตูแห่งความหวังเป็นความจริงในชีวิตของเราหรือไม่ คำตอบก็คือ เป็นจริงค่ะ เพราะหลายครั้งในชีวิตเราจะพบว่า เมื่อประตูหนึ่งปิดลง พระเจ้ามักจะเปิดประตูอีกบานที่ดีกว่า บางครั้งเราเห็นชัดตอนนั้นเลยค่ะ แต่บางครั้งเราก็ต้องใช้เวลา แต่เมื่อมองย้อนกลับไปนะคะ เราจะรู้ว่า พระองค์ทรงพาเราผ่านทางที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วค่ะ พระเจ้าทรงนำทางเราให้ทางเราได้ แม้ในที่ที่ไม่มีทางค่ะ และทำสิ่งใหม่ได้ แม้ในวันที่ดูไม่มีความหวังเลยนะคะ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เปิดประตู ประตูของกำลังใจ ประตูของโอกาสใหม่ ประตูของการรักษา และประตูของการฟื้นฟูหัวใจ ดังนั้นไม่ว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าประตูแบบไหนในวันนี้นะคะ ขอให้รู้ว่าพระเจ้ามีประตูแห่งความหวังสำหรับคุณเสมอ เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่นำเราออกจากความมืดไปสู่ความสว่าง และจากความสิ้นหวังไปสู่ความหวังใหม่ค่ะ ช่วงเวลาที่สำคัญของคุณผู้ฟังมาถึงแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่จะเติมเต็มพลังแห่งความหวังให้กับคุณผู้ฟังค่ะ พบกับศาสนาจารย์อารยายอดป่า ท่านเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรป่าห้าห้วยทรายค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งความหวัง Person of Hope ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งความหวัง
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
ดิฉันเชื่อว่าผู้คนในโลกนี้ทุกคนต่างมีความหวังในการดำเนินชีวิต บางคนก็มีความหวังในครอบครัว บางคนก็มีความหวังในทรัพย์สินเงินทอง บางคนก็มีความหวังในลูกๆนะคะ และข้าพเจ้าก็มีเพื่อนคนหนึ่งทำงานอยู่ในธนาคาร เป็นพนักงานที่ขยันมาก นะคะ และก็ไม่เคยลาหยุดเลย จึงได้ถามกับเพื่อนว่าขยันในหน้าที่การงาน เขาก็ตอบกับข้าพเจ้าว่าเขามีความหวังจะได้โบนัสสิ้นปี และมีความหวังว่าจะได้เลื่อนขั้นจะเป็นพนักงานดีเด่น แต่เมื่อเจอเศรษฐกิจแบบนี้ในที่สุดเพื่อนคนนี้ก็ ถูกปลดจากการเป็นพนักงาน ธนาคารสาขานั้นก็ถูกปิดไป ทำให้ชีวิตของเพื่อนคนนี้ วิตกกังวลเครียดนะคะ และ รู้สึกหมดหวังในหน้าที่การงานไม่รู้จะไปทำอะไร แต่ในที่สุดดิฉันก็มีโอกาสได้โทรคุย และให้กำลังใจ ให้หางานใหม่ ในที่สุดเพื่อนคนนี้ก็หางานได้นะคะ และวันนี้ดิฉันเองอยากจะส่งความหวัง ให้กับพี่น้อง ผู้ฟังรายการผู้ชม อยู่ทุกท่าน จากพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบเอ็ดข้อที่ห้ากล่าวไว้ว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าพเจ้า และพระเจ้าทรงเป็นที่วางใจของข้าพเจ้าตั้งแต่เด็กๆมาสดุดีเจ็ดสิบเอ็ดข้อที่ห้า เราจะเห็นจากพระธรรมตอนนี้ก็คือว่า ดาวิด ผู้ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของชนชาติอิสราเอลท่าน ได้ไว้วางใจในพระเจ้าและมีความหวังในพระเจ้าเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่เด็กๆมาที่ท่านไว้วางใจและจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่และจนแก่เฒ่าชรา พระเจ้าก็ยังมั่นคงและเป็นที่ไว้วางใจของท่านและเป็นความหวังของท่าน พระเจ้าทรงเป็นที่ไว้วางใจของผู้คนทุกคน และพระเจ้าทรงเป็นความหวังของทุกคนเสมอ ดังนั้นพี่น้อง อย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งหมดหวังตราบใดที่ ยังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจจงสู้ต่อไปอธิษฐาน พึ่งพระเจ้า เพราะพระเยซูทรงเป็นความหวัง ของทุกคน และของผู้ฟังรายการทุกคนขอพระเจ้าอวยพระพรให้ท่านมีความหวังทุกๆวันในการดำเนินชีวิต
คุณผู้ฟังคะ ประตูแห่งความหวังของพระเจ้ามีจริงค่ะ และยังคงเปิดอยู่ทุกวัน บางครั้งเริ่มจากเหตุการณ์ที่เราคิดว่าเป็นความสูญเสีย แต่พระเจ้ากลับใช้มันเป็นทางนำไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม วันนี้ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญสถานการณ์แบบไหน ขอให้เชื่อว่าพระเจ้ามีประตูแห่งความหวังรอคุณอยู่ค่ะ อาจจะไม่ใช่ประตูที่ใหญ่โตแต่อาจจะเป็นประตูเล็กๆที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้ พระเจ้าทรงเป็นประตูแห่งความหวังของชีวิตเราทุกคนค่ะ คุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Change Life อยู่นะคะ และเวลาของรายการก็ใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วค่ะ หวังว่าประเด็นในวันนี้ประตูแห่งความหวังจะเป็นข้อคิดเป็นคำแนะนำช่วยคุณผู้ฟังในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดมีเรื่องราวที่ต้องการแบ่งปัน หรืออาจมีคำถามใดๆ ก็สามารถส่งข้อความเข้ามาหาเราได้ค่ะ หรือหากคุณผู้ฟังต้องการที่จะเรียนรู้เคล็ดลับในการดำเนินชีวิตด้วยความหวัง ซึ่งนำไปสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุข คุณผู้ฟังก็สามารถติดต่อเรามาได้ค่ะ ทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆที่มากด้วยคุณค่าและความหมายส่งไปให้ค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงคุณผู้ฟังติดต่อเรามาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  สะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ค่ะ หรือสะดวกส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ วันนี้ขอลาคุณผู้ฟังด้วยถ้อยคำแห่งความหวังที่ว่า ขอพระเจ้าเสริมกำลังท่านในทุกย่างก้าวของชีวิต ให้ท่านพบประตูใหม่ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ และให้หัวใจของท่านเปี่ยมด้วยความหวัง มีพลัง และสันติสุขในใจทุกๆวันค่ะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่อยู่ด้วยกันในรายการ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ในวันที่ต้องร้องไห้เมื่อใจสิ้นหนทาง ไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไป พระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกล แค่เพียงยอมเปิดใจ ให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องตาอยู่ลำพัง